สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันมื้อนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมหกห้า มื้อนี้นะครับทางทีมงาน บ้านเราเฮา ได้
ฝังทางนอกแม่นบ่นี่
รังวัดนะครับ แต่ก่อนเข้าใจว่า เข้าใจว่ามีโฉนดแล้วแต่ยังบ่ทันมีเนาะ อันนี้เป็นวัดอดีตเจ้าคณะอำเภอกุดชุม นะครับ หลวงพ่อวรลักษณ์นันทคุณ หรือว่าหลวงตาแสน อดีตเจ้าคณะอำเภอกุดชุมนะครับเนาะ มีลูกศิษย์ลูกหาหลาย ก็เลยเข้าใจว่าเพิ่นเฮ็ดโฉนดเรียบร้อย แต่ปรากฏว่าปัจจุบันพวกผมตรวจสอบ บ่มีนะครับก็เลยได้พากัน ดำเนินการให้สร้างมารังวัด เพื่อสิออก โฉนดที่ดิน ให้วัดบ้านเฮานะครับเนาะ คือความเป็นไปมามื้อนี้นะครับ เป็นจั่งใดก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บุญชวนบ้านนา
ยังยัง
มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผมไปติดตามกันครับ
โอ้ยมา ไล่ของ
ขอบคุณหลายๆ
เปลี่ยนแต่ผ้านั่นเด้ออย่ามันโยกเอาเด้อ เดี๋ยวจะผ่าน บอกมาไว้แม่ผู้คนนี้กับคนมันนั่งดี ผู้คนผู้คนมาบริสุทธิ์ผู้คนนี้เอาซื้อมัน หัวมันก็เจ็บ มันยั่งยังแล้ว
แล้วมันข่อยไป
ไปไปไหนกันเด้อ
นี่ซุนซื้อน้ำหลวงตาบ่ตอนนี้อยู่ของล็อกตัวนั้นเข้าแต่ จะเข้าหลวงตายังเพราะว่าได้ยินเรื่องไหน
เออ
ตะกี้ย้ายคำแผงอยู่เนาะ
บ้องบ้องเจ้าบอกรู้อีกล็อกนี่อันยาคำแผงล็อกไปหันอีก
ไปมาใหม่ๆดอกเคยได้ยินเขาเจ้าว่า
ล็อกไปหันของ
ไม่เหรอก็โดนตื่นเลย
ของไอ้พ่อใหญ่ไผ่ พ่อใหญ่ไผ่ต่อไปหัน มาล่ำคำไผ่ไงลุงสูง
ฮะ
มาล่ำคำไผ่
เดี๋ยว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 
ยังมาดิ
โอ้
โอ้ยเอายาสูบมัดใส่มาโอ้ยเขาอยากไปเอาไปมัดใส่ดิ
เจ้าของบ่ได้เบิกคืนนี้ไม่เท่าใจเนาะ
กันนะบนหลังได้เลยว่าอยากว่าต้องวนกันเลย ไอ้เบิกขึ้นนี่ไม่เอาไม่ถอดท้ายถ้ามีไก่วะ เออ ยอดหลังนี่ไม่เอาเลย
ครับสวัสดีนะครับพี่น้องครับ
ไม่เอาด่าแซวแล้วเนาะ
มื่อนี้นะครับทางวัดบ้านเราจุดแย่เฮา
มีไก่
อ่าได้รังวัดแนวเขตออกโฉนดที่ดิน นะครับ
คือข้างเราคิดมึง
เรื่องนั้นเนี่ยขา
ก็มีบัตรมีซอง
เรียกว่าการงานว่าสั่ง
โอ้ก็บวชแต่สิบวชก็ว่าสิบวชเรื่องมึง
บวชพระก็บ่รับ
มันมีบัตรอยู่ วัดก็คือยากก็มูมูอีก
คุ้มเครื่องกับปั๊บอยู่บ่เศร้า มันหันมันหนีพ่อปานนี่แหล้ว
ต้องกล่อง ทง
บ่ได้เส้นหยังบ่คือ
ถามคนหลังก่อน คุณคือเขียนมา
เส้นอยู่บ่ฮอดจังหวะ
ถามที่กู
มันฮอดจังหวัดติ อยู่บนมือเป็นทาที่